แต่ยังแก้ไขสถานการณ์มาได้แล้วเปิดแก้มาดีด้วยครับจังหวะนี้เปลี่ยนแกนบอมมาบอลถึงไหมถึงทางด้านตูริโอด้วยนะครับ ตูริโอเจอกับโนบริซาโตะกระชากมาแล้วไขว้กลับมาซ้ายไหลขึ้นมายิงลูกนี้บอลฉลับ สามศูนย์
โอ้โห
นะโอ้โห ไปกันใหญ่เลยครับตอนนี้อู้ฉุดไม่อยู่จริงครับเกมรุกของเกียวโตซังกะและคนยิงนี่คือแบ็คขวาที่เติมเกมขึ้นมานะครับ Shinnosuke FUKUDA ครับอู้นี่ลักษณะคล้ายๆกับประตูที่สองนะครับคือทิ้งมาแล้วก็เปลี่ยนแกนเร็วนะครับอู่จังหวะนี้ต้องชม ทูริโอนะครับ ไขว้กลับมาแล้วเนี่ยครับจังหวะไขว้แล้วไหลให้กับ ฟุกุดะนะครับวิ่งมาซัดแล้วมีฉลับหน่อยนึงนะครับ
มีฉลับขานะครับ นี่ครับจังหวะนี้จังหวะจะบล็อกของทางด้านของ คาเครุฟูนากินะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของ CEREZO OSAKA นะครับที่พยายามที่จะบล็อกครับนี่ครับไปโดนขาหลังนะครับแล้วบอลกระดอนโด่งนะครับข้ามคิมจินยอนเข้าไปนะครับ